เวรกรรมใดที่คุณได้สร้างมาทำไมคุณถึงไม่สมหวังในความรักสักทีนะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะคะ ทุกคนนะคะมีเวรกรรมกันทั้งนั้นแหละ แต่เราเคยสงสัยไหมว่านะคะทำไมเราถึงไม่สมหวังในความรัก พอเราจะรักใครสักคนเนี่ยนะคะทำไมถึงไม่ค่อยสมหวังนะคะ มาลุ้นไปกับหมอดาวนะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะ เราจะมาดูไพ่กันว่านะคะ ให้ยิปซีหมอดาวนะคะ เฉลยคำตอบให้ปลดล็อกหัวใจให้ว่า พวกเราทำเวรกรรมอะไรกันมาทำไมถึงไม่สมหวังเรื่องความรักนะคะ เวรกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ตั้งแต่ในอดีตชาติและปัจจุบันเนาะทำไมถึงส่งผลเรื่องความรัก ไม่ค่อยจะสมหวังนะคะนะมะพะทะนะมะพะทะ กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติทำไมชาตินี้ถึงไม่ค่อยสมหวัง กรรมใดเหรอคะ ถ้าดูจากคำจากไพ่ใบนี้ The Moon แปลว่านะคะ หมายถึงคำพูด คำพูดเราอาจจะเคยพูดไม่ดี เคยผิดศีล เคยผิดศีลทางคำพูดทางวาจาและความคิดนะคะ มาดูนะ ใบที่สองนะคะ เราอาจจะเคยนะคะทำร้ายเด็ก หรือทำร้ายสัตว์นะ กรรมในอดีตชาติของพวกเราถึงได้ตามติดมาขนาดนี้ทำให้เราไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่เดอะซันหมายถึงว่านะคะ กรรมจากเด็ก เคยทำร้ายเด็ก เคยบางท่านอาจจะเคยทำแท้ง บางท่านอาจจะเคยทำร้ายสัตว์ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะคะ นี่คือกรรมในอดีตนะทุกคนนะ อย่าดราม่านะอ่ะกรรมในที่นี้คุณอาจจะเคยเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาในสมัยโบราณนะ เราอาจจะเคยทำผิดกับบริวาร กับลูกน้องบริวาร หรือกับสัตว์เล็กสัตว์น้อย ในอดีตชาตินี่คุณเป็นคนที่นะคะ มีฐานะมั่นคงหรือเป็นเจ้าคนนายคนในอดีตชาตินะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การปกครองคนเนี่ยมันก็ต้องมีความเด็ดขาดเนาะ แสดงว่าอดีตชาติเนี่ยเราเคยทำกรรมกับบริวาร กับสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือเด็กเล็กหรือว่านะคะ เคยทำลายสัตว์นั่นเองนะ ทำลายสัตว์เล็กสัตว์น้อย ทำลายด้วยกับบริวารนะคะ ทำลายกับเด็กไร้เดียงสานะคะ แล้วก็จากวาจาด้วยนะคะไพ่เดอะมูนหมายถึงวาจาและความคิดสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เราเคยได้ล่วงเกินพวกเขานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่สามใบนี้ถ้าจะให้แก้กรรมนะ อ่าควรทำบุญด้วยการ บวชนะคะ บวชชีพราหมณ์หรือบวชเณรสามเณรนะคะ หรือบวชพระนะ หรือหรือไม่ก็นะคะทำบุญด้วยการถวายผ้าไตรนะ แล้วก็นะคะช่วยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ แล้วก็ จงมีความเมตตากับคนที่ด้อยกว่าเรานะคะ จะเป็นการเสริมดวงแก้บาปกรรมในอดีตชาตินะคะ ที่เราเคยได้ล่วงเกินพวกเขาเหล่านั้นเอาไว้นะคะ คลิปนี้อาจจะมีสาระสำหรับท่านที่เชื่อในเรื่อง บุญบาปหรือเวรกรรมนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านนะคะ อย่ามาสนใจหมอดาวนะคลิปนี้ แต่ถ้าใครเชื่อเรื่องเวรกรรมนะคะ หรือบุญบาปการกระทำนะคะ ก็ลองเอาไปแก้ไขดูนะคะ เพื่อว่า หน้าที่การงานเราชีวิตความรักของเรานะคะ จะสมหวังและก็ราบรื่นขึ้นนะคะ ขอให้โชคดีสำหรับใครที่เชื่อหมอดาวในคลิปนี้นะคะ ลองไปทำบุญจุดนี้ดูนะทำทำบุญด้วยกันงานบวชนะคะ บวชสามเณรบวช ถวายผ้าไตรจีวร หรือว่าใครมีงานบวชที่ไหนเราก็ร่วมทำบุญกับเขาไถ่ชีวิตโคกระบือช่วยสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะ ลองดูนะคะ มีเมตตากับคนที่เขาด้อยกว่าเราเป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่งนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ